สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้เรามาดู Ford Fiesta นะครับ คันนี้ปี 2012 นะครับ เรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ สีสวยนะครับ มีตำหนิบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆครับ ตามอายุการใช้งานนะครับ ตัวนี้มีปลายท่อแต่งใบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเสียงไม่ดังมากนะครับ เสียงนุ่มๆนะฮะ ล้อแม็กสวยๆนะครับ ขอบ 17 รอบๆคัน สีโดยรวมทั้งคันเงาๆนะครับ ไฟหน้าใสๆเลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องนะครับคันนี้ เปิดห้องเครื่องให้ดู คันนี้เพิ่ง ทำความสะอาดมานะ ดูนะครับห้องเครื่อง ใหม่ๆเอี่ยมๆเลยนะครับ สวยๆไม่มีเยิ้มเลยนะครับ เครื่องแห้งมากครับคันนี้ เครื่องแห้งๆนิ่งๆเลยนะครับ ไม่มีเยิ้มไม่มีอะไรเลยนะ ดูฮะ แห้งๆเลยครับ ใหม่ๆเลยเนียนๆเลย โอเคนะ สวยนะครับ เรามาดูภายในเครื่องนะครับ สีสวยนะครับ เงาๆเลย เรามาดูภายในกันนะครับ ดูครับคันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ ปรับข้างไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ปกติครับ ภายในนะฮะ เบาะสวยๆครับ อันนี้รอยตูดผมเปียกนะครับ มานั่งเบาะสวยๆครับ นะ สะอาดสะอาดเลยนะครับ นะ ภายในสวยๆเลยครับ เบาะสะอาดนะฮะ ใหม่ๆเลยครับ ทำความสะอาดมาเนียนๆเลยคันนี้ ครับ โอเคนะ ดูข้างหลังนะ ดูครับท่อแต่งสวยๆเลยซิ่งๆอ่ะ สวยๆเลยครับ เนียนๆ โอเคนะ เดี๋ยวเรามา ลองขับดูนะฮะ ลองสตาร์ทดูคันนี้ไมล์น้อยมากนะครับ ไมล์ 90,000 นะฮะ ดูครับ ชัดไหมฮะ ไมล์ 90,000 โลแท้นะครับ สตาร์ทติดง่ายมากเลยนะครับ เสียงเครื่องนิ่มๆเลยครับคันนี้ นิ่งๆเลยนะครับ ดูเข็มวัดรอบนะครับ แอร์เย็นฉ่ำครับ ไม่ต้องพูดถึงครับ เครื่องเสียงมีนะครับเรามาลองขับดู นะภายในสวยๆเลย สะอาดสะอาดอันนี้เป็นรอยคราบ น้ำอะไรหกใส่เนี่ยนะเดี๋ยวผมทำความสะอาดให้อีกรอบนึงนะครับ โอเคนะ ไม่มีอะไรครับรถสวยขับดี เอามาลองเกียร์ครับเฟียต้าคันนี้ปรับเบาะแป๊บนึงนะครับ โอเคเอาย้ายไป โอเคนะครับเรามาลองเกียร์นะครับดูที่หน้าจอก็ได้ครับเนี่ย อันนี้ผมใส่ R นะฮะดูรอบเครื่องครับ นิ่งๆเลยครับ ดูครับ ผมใส่ดีนะฮะตัวนี้ ใส่ดีเหยียบเบรกอยู่นะครับดูเดี๋ยวลองดูนะฮะ ปล่อยเบรกครับรถไหลทันทีนะครับ ดูชัดๆตรงนี้แล้วกันนะฮะอันนี้ใส่ R นะครับปล่อยปุ๊บรถไหลทันทีนะครับคันนี้เกียร์ไม่ต้องรอนะฮะเกียร์โคตรนิ่มเลยครับ โอเคนะเดี๋ยวเรามาลองขับดูนะฮะเดี๋ยวผมเลี้ยวให้ดูนะฮะ นิ่มๆเลยครับคันนี้ เลี้ยวสุดเลยนะฮะ ไม่มีดังนะฮะเลี้ยวขวาสุดไม่มีดัง เลี้ยวซ้ายก็ไม่มีดังนะครับ นิ่มๆเลยครับเกียร์เปลี่ยนนุ่มนะครับคันนี้รถปี 2012 ภาษีเต็มนะครับใช้ยาวๆถึงปีหน้านู่นนะครับเดี๋ยวผมทำให้ยาวๆไปเลยครับ คันนี้ใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังนะครับรถไมล์น้อยนะ ดูผมขับอยู่นะ เนี่ย 90,000 ไมล์ 90,000 ครับดูเฟียต้าจะ ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้นะฮะ ดูครับขับยาวๆดูนะครับ ไฟไม่มีโชว์เลยนะครับ สวยๆเนียนๆขับนิ่มๆอันนี้เสียงเข็มขัดนิรภัยนะฮะเฟียต้าดังทุกคันครับคันไหนไม่ดังผิดปกตินะฮะ โอเคใส่เรียบร้อยนะเรามาลองดูนี่เกียร์นะครับดู ผมไม่ได้ยกคันเร่งนะครับดูเกียร์จะเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะ ดูนะครับ เหยียบยาวๆเลยนะครับ เปลี่ยนนุ่มครับคันนี้เกียร์เปลี่ยนนุ่มแน่นอนนะครับ ไม่ต้องยกคันเร่งครับเกียร์เปลี่ยนนิ่มๆนะครับดูคลิกคลิกมาทันทีนะฮะเกียร์เปลี่ยนนิ่ม คันนี้ผมรับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ผ่านแน่นอน 1,000,000% body สวยนะครับไม่มีชนหนักครับ นะครับจริงนะครับ เนี่ยเหยียบแรงๆเลยนะ แต่มันทางโค้งนะฮะสนใจสอบถามได้ครับ 0935376899 นะครับรถคันนี้ขับดีครับรับประกันเครื่องเกียร์นะครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับ โอเคนะครับ ราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวลงให้รายละเอียดให้หน้าโพสต์นะครับ สนใจสอบถามได้นะครับ 0935376899 นะครับขอบคุณมากครับ